สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกัน สอง เรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เรื่องแรกเป็นงานวิจัยปโทของมศว ค่ะ เขาวิเคราะห์ว่าปัจจัยเศรษฐกิจกับราคา Bitcoin เนี่ย มันกระทบราคาทองคำแท่งในไทยยังไงบ้างในช่วงปี หกสิบถึงหกสิบสี่
ครับผม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นบทความจากทางตลาดหลักทรัพย์เองเลย ที่เขาเล่าว่าตลทกำลังปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลยังไงบ้าง
อ่า เป็นการจับคู่ที่เอ่อน่าสนใจดีนะครับ คือเราจะได้เห็นภาพว่า เอ๊ะ ปัจจัยอะไรมันขับเคลื่อนราคาทองคำในช่วงเวลานั้น แล้วก็ภาพใหญ่ว่า เออ ตลาดทุนเองเขากำลังปรับโครงสร้างไปทางไหนเพื่อรับอนาคต
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาลองย่อยประเด็นสำคัญสำคัญจากทั้งสองแหล่งนี้ดู ว่าสรุปแล้วอะไรมีผลกับราคาทองจริง ๆ ในช่วงที่เขาศึกษา แล้วตลทเขามองเรื่องดิจิทัลวางแผนไปยังไงต่อ เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากงานวิจัยของคุณวัฒนาจากมศว กันเลยนะคะ
ได้ครับ งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเขาใช้ข้อมูลเป็นรายเดือนเลยนะครับ ตั้งแต่มกราหกสิบ ถึงธันวาหกสิบสี่ ก็คือ หกสิบ เดือนพอดี แล้วก็วิเคราะห์หลายตัวแปรมากครับ ตั้งแต่เอ่อราคาทองในตลาดโลก ราคาน้ำมันดิบ ดัชนีเซ็ต
อือหือ
อัตราแลกเปลี่ยน ดอกเบี้ยนโยบาย เงินเฟ้อ จี ดี พี แล้วก็มีตัวแปรที่เขาเรียกว่าช็อคหรือเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงรุนแรง แล้วก็แน่นอนราคา Bitcoin ด้วย เพื่อจะดูว่ามันกระทบราคาทองแท่งบ้านเรายังไง
โห ข้อมูลครอบคลุมดีจังเลยค่ะ แล้วผลวิเคราะห์ออกมาเป็นยังไงคะ ตัวไหนที่มีผลกับราคาทองไทยมากที่สุดในช่วง ห้า ปีนั้นคะ
ครับ ผลที่เขาเจอแบบชัดๆ เลยนะครับ ที่มีนัยยะสำคัญทางสถิติ ระดับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือมี สอง ตัวหลักๆ ครับ ได้แก่ราคาทองคำในตลาดโลก หรือ Golden Spot กับอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐหรือ อี เอ็กซ์ ซี
อ๋อ
ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์เป็นในทิศทางเดียวกันกับราคาทองไทยเลยครับ
หมายความว่า พอราคาทองโลกขึ้น ทองไทยก็มักจะขึ้นตาม แล้วถ้าบาทอ่อนค่าลง คือค่า อี เอ็กซ์ ซี สูงขึ้น ราคาทองบ้านเราก็มักจะสูงขึ้นด้วย กลไกมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ใช่เลยเพราะว่าทองคำเนี่ยเขาซื้อขายกันในตลาดโลกเป็นดอลลาร์สหรัฐ พอราคาทองโลกเปลี่ยน ราคาทองไทยที่อิงราคานั้นก็ต้องปรับตามอยู่แล้ว ส่วนค่าเงิน พอเงินบาทเราอ่อนลงเทียบกับดอลลาร์ ตอนแปลงราคาทองที่เป็นดอลลาร์กลับมาเป็นบาท มันก็เลยทำให้ราคาสูงขึ้น อันนี้เป็นเอ่อความสัมพันธ์พื้นฐานที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาครับ
ค่ะ แล้วมีปัจจัยอื่นที่ผลมันน่าสนใจอีกไหมคะ เห็นตอนแรกบอกว่ามีตัวแปรช็อคด้วย ตรงนี้มีอะไรที่แบบน่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
จุดนี้น่าสนใจมากครับ แล้วก็ เอ่ออาจจะ เซอร์ไพรส์นิดหน่อย คือผลการศึกษาเนี่ยเขาพบว่าตัวแปรเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงรุนแรงช็อคที่เขาดูจากเหตุการณ์ใหญ่ ๆ ที่กระทบเศรษฐกิจแรงๆนะครับ อย่างตอนเริ่มสงครามการค้าสหรัฐจีน หรือว่าช่วงโควิดระบาดหนักๆ ที่เซ็ตดิ่งลงแรงๆเนี่ย
ค่ะ
กลับพบว่ามีความสัมพันธ์ในทิศทางตรงกันข้าม กับราคาทองคำแท่งในไทย อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เอ๊ะ ผลออกมาตรงข้ามเหรอคะ อันนี้น่าแปลกใจนะคะ เพราะปกติเราจะเข้าใจว่าทองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย พอมีวิกฤตคนน่าจะแห่ไปซื้อทองดันให้ราคาสูงขึ้นไม่ใช่เหรอคะ
นั่นคือทฤษฎีที่เราคุ้นเคยกันครับ แล้วก็เกิดขึ้นบ่อยๆด้วย แต่ผลวิเคราะห์จากข้อมูลช่วงปี หกสิบถึงหกสิบสี่ ชุดนี้เนี่ย มันชี้ไปอีกทาง คือผู้วิจัยเขาก็ให้ข้อสังเกตไว้น่าสนใจนะครับว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงที่มันเกิดช็อคแรงๆ ตลาดผันผวนหนักๆ จริงๆ เนี่ย นักลงทุนบางส่วนอาจจะไม่ได้มองหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเดียว แต่เขาต้องการสภาพคล่องหรือว่าเงินสดมากที่สุด
อ๋อ
ก็เลยอาจจะเกิดแรงเทขายสินทรัพย์ต่างๆ รวมถึงทองคำด้วย เพื่อถือเงินสดไว้ก่อน มันก็เลยส่งผลให้ราคาทองปรับตัวลง สวนทางกับที่เราอาจจะคาดกันในสถานการณ์ช็อคแบบนั้นนะครับ
อืม เป็นมุมมองที่ต่างไป แต่ก็ฟังดูมีเหตุผลนะคะ ในภาวะที่คนตกใจมากๆ ความอยากถือเงินสดอาจจะสำคัญกว่าการถือสินทรัพย์อื่นแม้แต่ทองคำซึ่งก็ต้องย้ำเหมือนกันว่า นี่เป็นผลที่เจอในช่วงปี หกสิบถึงหกสิบสี่ เนอะ พฤติกรรมนักลงทุนก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ในสถานการณ์อื่น
ใช่เลยครับ บริบทกับช่วงเวลานี่สำคัญมากครับ ในการตีความผลพวกนี้ พฤติกรรมคนเรามันก็ไม่ตายตัวเนอะครับ
ค่ะ แล้วตัวแปรที่หลายคนจับตาอย่างราคา Bitcoin บี ที ซี ล่ะคะ ในงานวิจัยนี้เขาเจอความสัมพันธ์กับราคาทองคำแท่งไทยยังไงบ้าง ยิ่งบ้านเรานี่แบบว่าสัดส่วนคนถือคริปโตก็ค่อนข้างสูงด้วย
ครับสำหรับช่วงเวลาที่ศึกษาคือ หกสิบ ถึง หกสิบสี่ นะครับ ผลการวิเคราะห์เนี่ยไม่พบความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ระหว่างราคาบิตคอยน์กับราคาทองคำแท่งในประเทศไทย
เอ้าเหรอคะ
ครับผม ถึงแม้จะมีแนวคิดเรื่องบิตคอยน์เป็นทองคำดิจิตอลหรืออาจจะเป็นสินทรัพย์ทางเลือกตอนตลาดผันผวนอะไรแบบเนี้ยแต่จากข้อมูลในช่วงนั้นดูเหมือนว่าการเคลื่อนไหวของราคาสองอย่างนี้มันยังเอ่อค่อนข้างจะแยกออกจากกันชัดเจนในตลาดบ้านเราครับ
แสดงว่าถึงแม้คนไทยจะสนใจลงทุนคริปโตเยอะขึ้น แต่ในช่วงปี หกสิบถึงหกสิบสี่ การตัดสินใจซื้อทองกับซื้อบิตคอยน์มันยังมาจากปัจจัยคนละชุดกันอยู่
มีความเป็นไปได้สูงครับ คือผู้วิจัยเขาก็ชี้ว่าบิตคอยน์หรือสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆเนี่ยมันมีลักษณะเฉพาะตัวของมัน การเคลื่อนไหวราคามันมักจะมาจากพวกความเชื่อมั่น ความนิยม กระแสในตลาด มากกว่าจะเป็นปัจจัยเศรษฐกิจมหภาคแบบเดียวกับทองคำซึ่งมันก็สอดคล้องกับงานศึกษาอื่น ๆ ที่เขาอ้างอิงในเล่มนะครับ ที่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่เจอความสัมพันธ์ชัดเจนระหว่างสองสินทรัพย์นี้ในช่วงก่อนหน้านั้น
ขอบคุณค่ะ ภาพรวมจากงานวิจัยนี้ทำให้เราเห็น dynamic ของราคาทองไทยในช่วง ห้า ปีนั้นชัดขึ้นเยอะเลย ทั้งตัวขับเคลื่อนหลักอย่างราคาทองโลก ค่าเงินบาท ผลของช็อคที่แอบเซอร์ไพรส์แล้วก็เรื่องที่บิตคอยน์ยังไม่ได้เข้ามาเกี่ยวช่วงนั้น
ครับ ทีนี้พอเราเห็นภาพอดีตของสินทรัพย์เดิมอย่างทองคำแล้ว ลองมองไปข้างหน้าดูบ้าง เชื่อมกับเรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลที่บทบาทมันก็เอ่อมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย บทความจากตลทที่เรามีอยู่ก็จะช่วยให้เห็นภาพว่า แล้วทางตลาดหลักทรัพย์เอง ในฐานะคนดูแลโครงสร้างพื้นฐานตลาดทุน เขาปรับตัวกับยุค digital transformation นี้ยังไงบ้าง
ใช่เลยค่ะ บทความจากเว็บตลทที่เพิ่งออกมาตอนต้นปี หกแปด นี่เอง ก็แสดงให้เห็นว่าตลทเขาเอ่อเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
แน่นอนครับ คือกระแส Digital Transformation มันเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมการเงินทั่วโลกไปหมดแล้ว ตลทเองก็ต้องปรับตัวเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็ตอบสนองความต้องการใหม่ๆ ทั้งของนักลงทุน ทั้งของบริษัทที่จะมาระดมทุนด้วย
ในบทความเขาพูดถึงโครงการหรือว่ามีความคิดริเริ่มอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างคะ ในการปรับตัวครั้งนี้
ก้าวสำคัญก้าวหนึ่งที่เห็นชัดๆ เลยนะครับ ก็คือการจัดตั้งบริษัทศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลไทยจำกัด หรือ ที ดี เอ็กซ์ Thai Digital Assets Exchange ขึ้นมา ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับ ที ดี เอ็กซ์ จะเน้นไปที่พวก Investment Token เป็นหลัก แต่ก็ถือว่าเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานไว้รองรับสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทอื่น ๆ ที่อาจจะสำคัญมากขึ้นในอนาคต
การมี ที ดี เอ็กซ์ นี่เหมือนเป็นการเตรียมพร้อมรับโลกการเงินยุคใหม่เลยนะคะ แล้วนอกจากนี้มีการพัฒนาส่วนอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีครับ เขาก็ลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ ที Infrastructure อย่างต่อเนื่องเลย เพื่อให้ระบบมันเอ่อยืดหยุ่นขึ้น รองรับธุรกรรมได้มากขึ้น แล้วก็รองรับผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มันซับซ้อนหลากหลายขึ้นด้วย นอกจากนี้ก็มีการพัฒนากระบวนการดิจิทัล ไอ พี โอ
อ๋อ ค่ะ
ครับ เริ่มจากการลดใช้กระดาษ แล้วก็มีเป้าหมายจะพัฒนาไปถึงขั้นใช้ข้อมูลที่เครื่องอ่านได้ หรือ Machine Readable หรืออาจจะไปถึงขั้นใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนมาช่วยในการทำ ไอ พี โอ ในอนาคตเลยก็ได้
โห ฟังดูเป็นการยกเครื่องกระบวนการทำงานครั้งใหญ่เลย การไปถึง Machine Readable หรือ Blockchain สำหรับ ไอ พี โอ ได้นี่ น่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้เยอะเลยนะคะ
รวมถึงนวัตกรรมอย่างดิจิทัลบอนด์หรือหุ้นกู้ดิจิทัลด้วยครับ อันนี้ก็ช่วยให้นักลงทุนรายย่อยสามารถจองซื้อผ่านแอปได้ง่ายขึ้น แล้วก็ใช้บล็อกเชนมาช่วยจัดการข้อมูลผู้ถือหุ้นกู้ทำให้กระบวนการโดยรวมมันมันเร็วขึ้น ลดขั้นตอน ลดต้นทุนได้
แสดงว่าตลอนทอกำลังพยายามเอาเทคโนโลยีมาใช้ในหลาย ๆ มิติเลยนะคะ ทั้งเพื่อช่วยบริษัทที่ออกหลักทรัพย์ แล้วก็เพิ่มช่องทาง เพิ่มประสบการณ์ดี ๆ ให้นักลงทุนด้วย
ถูกต้องครับ เป้าหมายก็คือเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน สร้างโอกาสใหม่ๆ แล้วก็ยกระดับตลาดทุนไทยให้ทันสมัย แต่ในขณะเดียวกันนะครับ บทความเขาก็ไม่ได้มองข้ามความท้าทายสำคัญที่ตลทแล้วก็ตลาดทุนไทยกำลังเจออยู่เหมือนกัน
มีความท้าทายอะไรที่บทความเขาชี้ไว้เป็นพิเศษคะ
ความท้าทายที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือการดึงดูดบริษัทในกลุ่มเศรษฐกิจใหม่หรือ New Economy อย่างพวกบริษัทเทคโนโลยี นวัตกรรม หรือธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยดิจิทัลเนี่ยให้เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ให้มากขึ้น
อือหือ
คือในบทความเขาใช้คำว่ายกนี้ห้ามกระพริบตาเลยนะ เพื่อเน้นว่ามันเร่งด่วน เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนต่างชาติอาจจะยังมองว่าตลาดหุ้นไทยเรามีสัดส่วนหุ้นกลุ่มเดิมๆค่อนข้างเยอะไปหน่อย อาจจะยังขาดหุ้นที่เป็นตัวแทนเศรษฐกิจยุคใหม่ที่มีศักยภาพโตสูงๆ เมื่อเทียบกับตลาดอื่นในภูมิภาคหรือในระดับโลกนะครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ หมายความว่าถึงเราจะมีโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่ทันสมัยขึ้น แต่ถ้าเนื้อในคือตัวบริษัทจดทะเบียน มันยังไม่สะท้อนภาพเศรษฐกิจยุคใหม่ที่นักลงทุนทั่วโลกเขามองหา ตลาดเราก็อาจจะยังไม่น่าดึงดูดเท่าที่ควรในเวทีสากล
ใช่เลยครับ การมีผลิตภัณฑ์ หรือบริษัทจดทะเบียนที่หลากหลาย โดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรมที่นักลงทุนยุคใหม่เขาสนใจเนี่ย มันเป็นปัจจัยสำคัญเลยในการเพิ่มความน่าสนใจ แล้วก็รักษาความสามารถในการแข่งขันของตลาดทุนไทยในระยะยาว ซึ่งบทความก็ชี้ว่าเรื่องนี้มันต้องอาศัยความร่วมมือจากเลยหลายส่วน ทั้งภาครัฐเองในการส่งเสริมนโยบาย แล้วก็ตลทในการปรับปรุงกฎเกณฑ์ สร้างแรงจูงใจต่างๆ
ชัดเจนเลยค่ะ ทั้งความพยายามปรับตัวด้านเทคโนโลยีของตลท แล้วก็ความท้าทายเชิงกลยุทธ์ในการเพิ่มเสน่ห์ให้ตลาดทุนไทยโดยรวม สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นภาพทั้งปัจจัยที่กระทบสินทรัพย์เดิมๆ อย่างทองคำในอดีต แล้วก็ทิศทางการพัฒนาเพื่อรองรับอนาคตดิจิทัลของตลาดทุนไทยนะคะ
ครับ ถ้าจะสรุปเป็นประเด็นสำคัญสำคัญจากที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ก็คือจากงานวิจัยช่วงปี หกสิบ ถึง หกสิบสี่ นะครับ ราคาทองคำโลกกับอัตราแลกเปลี่ยนบาทดอลลาร์เนี่ย เป็นปัจจัยหลักเลยที่กระทบราคาทองแท่งไทยชัดเจน แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันด้วย
ค่ะ
ประเด็นที่น่าสนใจคือเหตุการณ์ช็อคในช่วงนั้น กลับสัมพันธ์ในทิศทางตรงกันข้ามกับราคาทองไทย ซึ่งอาจจะสะท้อนว่าในวิกฤตเนี่ยนักลงทุนบางกลุ่มอาจจะอยากได้สภาพคล่องหรือเงินสดมากกว่าสินทรัพย์ปลอดภัย แล้วก็ในช่วงที่ศึกษา หกสิบ ถึง หกสิบสี่ ราคา Bitcoin ยังไม่เจอความสัมพันธ์ที่มีนัยสำคัญกับราคาทองแท่งในไทยนะครับ ส่วนตลทก็กำลังเดินหน้าปรับตัวสู่ยุคดิจิทัล มีทั้ง ที ดี เอ็กซ์ Digital ไอ พี โอ Digital Bond แต่ก็ยังมีความท้าทายใหญ่รออยู่ คือการดึงหุ้นกลุ่ม New Economy เข้ามา เพื่อเพิ่มความน่าสนใจในระดับสากล
เป็นการสรุปที่กระชับเห็นภาพชัดดีค่ะ ทีนี้พอมองข้อมูลทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ยมันก็น่าคิดต่อนะคะว่างานวิจัยเรื่องทองคำที่เราดูเขาจบข้อมูลที่ปี หกสิบสี่ ซึ่งตอนนั้นบิตคอยน์ยังไม่เกี่ยวกันกับทองไทย แต่ปัจจุบันเรามี ที ดี เอ็กซ์ แล้วที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานรองรับสินทรัพย์ดิจิทัล แล้วตลาดคริปโตเองก็พัฒนาไปมาก
นั่นสิครับ เป็นจุดที่น่าสนใจมาก ทำให้เราอดตั้งคำถามไม่ได้เลยว่า แล้วในอนาคตข้างหน้าล่ะ เมื่อโครงสร้างพื้นฐานมันพร้อมขึ้น นักลงทุนคุ้นเคยกับสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างเช่นบิตคอยน์หรือโทเค็นอื่นๆ กับสินทรัพย์ปลอดภัยดั้งเดิมอย่างทองคำในบริบทของตลาดทุนไทยเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปจากผลการศึกษาที่เราเห็นในช่วงปี หกสิบถึงหกสิบสี่ หรือไม่
หรือว่าแนวคิดเรื่องทองคำดิจิตอลที่เคยมีคนพูดถึงมันจะเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นในมุมมองของนักลงทุนไทย จนทำให้ราคาสองอย่างนี้มันเริ่มขยับไปในทางเดียวกันมากขึ้น หรือสุดท้ายแล้วทั้งสองอย่างมันก็จะยังเป็นทางเลือกการลงทุนที่แยกกันอยู่ดี มีปัจจัยขับเคลื่อนราคาคนละแบบเป็นส่วนใหญ่
เป็นคำถามที่เอ่อตอนนี้ยังไม่มีคำตอบชัดเจนเลยครับ แต่เป็นพัฒนาการที่ต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเลยว่า เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป กฎระเบียบที่อาจจะปรับปรุง แล้วก็พฤติกรรมของนักลงทุนที่เรียนรู้และปรับตัวเนี่ยมันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างสินทรัพย์ ยุคเก่ากับยุคใหม่นี้ ยังไงในอนาคตเป็นเรื่องที่น่าติดตามต่อไปจริง ๆ ครับ
ค่ะ ทิ้งท้ายไว้เป็นประเด็นให้เราได้ขบคิดกันต่อได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เราได้เจาะลึกกันก็น่าจะช่วยให้เห็นภาพปัจจัยขับเคลื่อน แล้วก็ทิศทางของตลาดการเงินไทยได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ